สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์จะมาพาเพื่อนๆทำไดฟูกุกันนะคะ ช่วงนี้สตรอเบอรี่เยอะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบกันก่อนเนาะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นส่วนของแป้งข้าวเหนียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีแป้งโมจิใช้แป้งโมจิก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ โอเค พอได้แป้งข้าวเหนียวแล้วต่อไปก็จะเป็นส่วนของน้ำตาลนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนี่แหละค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าเดี๋ยวเราจะนำทั้งสามอย่างนี้นะคะ ไปใส่หม้อนะคะ แล้วก็จะ ขึ้นตั้งไฟนะ แต่จริงๆวิธีการทำให้เขาสุกเนี่ย ก็สามารถทำได้หลายวิธีเช่นกันนะคะ อันดับแรกก็จะทำการ ร่อนแป้งก่อนนะคะ โอเค ก็ร่อนแป้งใส่ในหม้อเลยค่ะ แล้วก็ผสม พอร่อนแป้งเสร็จก็เอาน้ำตาลกับน้ำเปล่าใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ คนให้แป้งเขาเข้ากันในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนรู้สึกว่าอยากจะให้มันละเอียดกว่านี้หน่อยหนึ่งก็นำไปกรองสักรอบหนึ่งก่อนที่จะ นำขึ้นตั้งไฟเนาะ วิธีแรกที่เมย์จะนำเสนอก็จะเป็นวิธีการ กวนผ่านไฟโดยตรงเนาะ เมย์ก็จะใช้วิธีการกวนไปเรื่อยๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนแป้งก็สุก ในระหว่างที่น้องฟ้ากำลังกวนแป้งให้สุกอยู่นั้นนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมาแนะนำตัวของไส้ถั่วแดงนะคะ ก็ ไส้ถั่วแดงเนี่ยเมย์ใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เมย์เมย์ฉีกถุงใช้ไปแล้วเนาะ ก็เป็นไส้ถั่วแดงแบบแบบกวนสำเร็จแล้วนะคะ ของอะไรอะยูยี่อะไรสักอย่างเนี่ย ยูยี่ยูยี ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ก็เมย์ใช้ยี่ห้อนี้ประมาณนั้นนะคะ ในการ ทำไดฟุกุนะคะ ไส้ถั่วแดง ไม่ได้ไม่ได้กวนไส้เองนะคะ ขี้เกียจค่ะ ง่ายๆ <laughs> ซื้อเอา <laughs> โอเค ก็ยี่ห้อนี้โอเคอยู่ค่ะ ใช้ได้ทำให้น้องๆทานน้องๆก็โอเคปลื้มชอบอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมียี่ห้ออื่นก็สามารถใช้ยี่ห้ออื่นที่ที่ที่หาซื้อ ได้ง่ายแล้วกันเนาะอืมโอเค
นี่
อืม
เริ่มเหนียวแล้วเนาะ
เริ่ม
อืม หนืดมากมาก
สังเกตว่ามันจะเริ่มแบบ มันเริ่มร่อนออกมาจากหม้อละเห็นไหม แค่นี้ก็ใช้ได้ละ นี่ มันก็เริ่มแบบดีดตัวออกจาก เตาละ ออกจากอะไรนะ ออกจากหม้อนะคะ ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เหนียวใสยืดยืด เดี๋ยวเราจะไปพักให้เขาเย็นตัวก่อน แล้วค่อยเอาไปปั้นนะ วิธีกวนแป้งแบบที่สอนคือตุ๋นผ่านน้ำร้อนนะคะ เมย์เอาน้ำใส่ในหม้อหุงข้าว แล้วก็ดีด มันก็จะกลายเป็นน้ำน้ำร้อน เหมือนเวลาเราตุ๋นช็อกโกแลต แล้วเราก็จะ ทำการคนนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะสุกนะคะ
วิธีนี้ก็จะเหมือนเวลาที่เราตุ๋นช็อกโกแลตให้ละลายเลยเนาะ แต่เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยจนเขาเหนียวนะคะ ต่อไปไปดูวิธีที่สามค่ะ วิธีที่สามคือใช้ไมโครเวฟจ้า
โอเคนะคะ เมย์ทำให้แป้งสุกเนี่ย วิธีแรกเมย์ คนกับผ่านเตาแก๊สไฟโดยตรง วิธีที่สองก็คือ อ่าผ่านน้ำเดือดน้ำร้อนนะคะ แต่เมย์จะไม่ทำแบบวิธีนึ่งให้ดูนะ มันคล้ายๆกันกับแบบตุ๋นแบบที่สองที่เมย์พาทำไปแล้ว อันนี้เดี๋ยวเมย์จะมาพาทำว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีอุปกรณ์ อื่นๆอยู่หออะไรเงี้ย มีแค่ไมโครเวฟ เราสามารถทำแป้ง ด้วยไมโครเวฟได้นะ แต่ว่าเราต้องทยอยอุ่นเขาทีละนิดทีละนิดนะคะ ให้เขาค่อยๆเหนียว ประมาณรอบละหนึ่งนาที
เมย์ก็จะนำเข้าไมโครเวฟอยู่ประมาณ สามสี่ รอบเนาะ ใส่ไมโครเวฟนาทีนึง แล้วก็เอาออกมาคน ใส่ไปอีกนาทีนึงเอาออกมาคนนะคะ ก็จนกระทั่งแป้งสุกนะคะ มันก็จะมีความเหนียวใสยืดขึ้นนะคะ ก็แล้วเราก็จะนำไปใช้ห่อไดฟุกุของเราได้เลยจ้ะ
นี่
อันนี้คือสตรอเบอรี่ที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ เราก็ทำการ ล้างแล้วเนาะ เราก็จะทำการหั่น
อืม
หั่นเอาขั้วของเขาออก
หลังจากที่ตัดขั้วของสตรอเบอรี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะนำมาห่อด้วยไส้ถั่วแดงเลยค่ะ เตรียมไว้เนาะ
เป็นถั่วที่มีไส้สตรอเบอรี่อยู่ด้านใน
ต่อไปเราจะไปเตรียมในส่วนของแป้งข้าวโพดนะคะ
เราทำการผัดแป้งก่อน ให้แป้งเขาสุกในระดับหนึ่ง ก่อนนำไปใช้ ไม่ต้องผัดนานหรอกค่ะ ผัดแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วแป้งพวกนี้ นะ ถ้าผัดนานมากอ่ะ แป้งมันจะกลายเป็นสีออก น้ำตาลน้ำตาล เราต้องการให้แป้งเขายังมีความขาวนวล แต่ว่าเราผัดเขาให้มันสุกขึ้นสักนิดหน่อย ก่อนนำไปใช้นะคะ ซึ่งตอนนำไปใช้เราก็ ต้องพักให้เขาเย็นก่อนนะ อืม แล้วก็ค่อยนำไป ปั้นโมจิ
ต่อไปเราก็จะไปเริ่มปั้นแป้งโมจิกันเลยค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ แป้งไดฟุกุสิเนาะ อ่ะ ร่อนแป้งข้าวโพดให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็นำแป้งของเรานะคะ มาใส่กับแป้งข้าวโพด แล้วก็นำแป้งข้าวโพดนะ คลุกๆเขาให้ทั่ว อ่ะ แล้วก็คลึงเขาเป็นแผ่นๆ แล้วก็นำไปห่อไดฟุกุ ประมาณนี้นะคะ
วางลงไปเลย ถ้าเราไม่มีที่ตัดแป้งก็ไม่เป็นไร เราจะใช้เป็นมีด
ใช้มีด
นะ ก็ตัดแป้ง แบบ กะกะเอาว่า อ่ะ ฉันน่าจะห่อประมาณนี้ ฉันน่าจะห่อมิดแหละ ประมาณนี้นะคะ
ไอ้ตรงแป้งส่วนที่เหลือเนี่ยนะตัดทิ้ง ไม่ไม่ทิ้งนะ ตัดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปห่อ
อันอื่น
อันอื่นได้อะตรงนี้เราก็ทำให้มันเป็น เป็นรูปทรงที่ ที่มัน โอเคอ่ะมันกลมมัน มันสวยงามประมาณนี้ ได้ประมาณนี้
อืม
นะแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นแต่ระหว่างการแช่ตู้เย็นนะอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู พอเราปั้นไดฟูกุได้หน้าตาประมาณนี้แล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็จะนำ มาใส่ในกล่อง นะใส่ในกล่องซัปเปอร์แวร์แล้วก็ปิดฝานะคะแล้วถึงจะนำไป ใส่ตู้เย็นนะเพื่อไม่ให้ความความเย็นน่ะโดนเจ้าแป้งโดยตรงถ้าความเย็นโดนแป้งโดยตรงเนี่ยแป้งเขาก็จะแข็งแบบ ไม่อร่อยไม่อร่อยไปเลยแข็งไปเลยนะ
แข็งปื้อ
อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ่า หากล่องใส่เพื่อ ให้เขารักษาความเย็นเขานั่นแหละแต่ว่าไม่ให้เขาโดนความเย็นในตู้เย็นโดยตรงแล้วก็ปิดฝาแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ อ่ะนั่นแหละพอแล้วนะทำให้กลมๆค่ะปั้นให้เขากลม กลมยัง
แล้ว
อันนี้คือก้อนน้องฟ้าทำนะ
<laughs> ก่อนเลิกเลย
ก็จะ แป้งหนาๆหน่อย
นะ
นอกเหนือจากเมย์เอามาแป้งเนี่ยมาทำเป็นไดฟูกุแล้วนะคะ เมย์ก็ยังนำมาทำเป็นโมจิไอติมด้วยนะก็คือใช้แป้งตัวเดียวกันสูตรเดียวกันนี่แหละนะ แต่ว่าใส่ไส้ข้างในเป็นไอติมแทนแต่ตอนห่อไอติมจะยากนิดนึงเราต้องรีบห่อเพราะเดี๋ยวไอติมละลาย นะคะก็มาแชร์เป็นไอเดียว่าไอ้แป้งตัวเดียวกันนี่แหละเมย์ทำโมจิไอติมด้วยแล้วก็ทำเป็นไดฟูกุด้วยนะคะ โอเค
อืม
นี่นะคะนี่คือไดฟูกุที่เรา ปั้นเอาไว้แล้วนะแล้วเราก็ปิดฝา แล้วเราก็ ใส่ตู้เย็น
เอาใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นเขาสักพักหนึ่งให้เขาเซ็ตตัวนะคะก่อนที่จะนำมาหั่น
เนาะ
ครึ่งเพราะว่าถ้าเขาหั่นสมมติเราหั่นครึ่งตอนนี้มันไม่ค่อยสวยถามว่าตอนนี้ทานได้เลยทานได้แล้วหรือยังก็ทานได้แล้วนะคะแป้งเนี่ยเราทำการ ผัดก่อนที่จะนำมา นำมาเคลือบ ก็จะช่วยในเรื่องแบบว่าไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยกินแป้งดิบจะท้องเสียหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าทำการผัดให้เขาสุกในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันไม่สุกจนเป็นสีน้ำตาลนะ เมย์เคยไปญี่ปุ่นนะแล้วเคยกินขนมไดฟุกุแบบนี้แหละแต่ว่าแป้งที่เคลือบข้างนอกเป็นสีน้ำตาลเลยก็แสดงว่าเจ้านั้นอ่ะคือเขาผัดแป้ง ที่เอามาเคลือบอ่ะผัดจนมันกลายเป็นสีน้ำตาลนะมันก็จะมีเสน่ห์อีกแบบนึงเหมือนกันนะอือฮึ ก็แต่อันนี้คือเราไม่ได้ผัดจนเป็นสีน้ำตาลนะคะแค่ผัดในระดับหนึ่งให้มัน ให้มันสุกสักหน่อยผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วแป้งแบบนี้นะคะโอเคแป้งข้าวโพดที่รวนนะคะอันนี้คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะเผื่อเพื่อนๆเอาไปทำทานเองแล้วก็ไม่สะดวกใจที่จะใช้แป้งมารวนโดยที่ไม่ได้ทำให้มันสุกก่อนนะคะก็ทำการผัดให้สุกก่อนนำมาห่อได้ อ่ะนะเดี๋ยวเราดูตอน เขา เซตตัวแล้วนะคะ ในส่วนของแป้งที่เหลือที่เรายังห่อไม่หมดนะ เมย์ก็จะใส่ถุงหรือว่าพันด้วยแรปนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาเอาไว้นะคะ เอาไว้ใช้ในครั้งต่อๆไป นี่นะคะ ก็คือไดฟูกุที่แช่ตู้เย็นเอาไว้นะ
อืมเนาะ
ก็เดี๋ยวเราจะมาหั่น
พาเลย
ดูข้างในกัน
เนาะ อันนี้มีไส้ไม่มีหุย สตรอเบอรี่น่าหวานกว่าน่ากิน
นี่ อืม อ่ะค่ะ
อืม
อืม ประมาณนี้
ช่วย
เออ และนี่นะคะ
และนี่
คือไดฟูกุไส้ถั่วแดง
อืมไม่มีสตรอเบอรี่
อืม
อืม น่ากินอยู่เด้อ
อืม นี่คือไส้ที่ นี่คือไส้อย่างเดียว
ไม่มีสตรอเบอรี่
ใช่ อ่ะ ทีนี้เราก็จะนำสตรอเบอรี่ที่ทำเป็นรูปหัวใจ
สตรอเบอรี่ อืม
มาใส่ตรงกลาง
ช่วย
อืม ก็จะกลายเป็นแบบนี้
น้อง
อืม
น่ารัก
อ่ะค่ะ
เราจะมาชิมกันนะ เอา อืมกินกับ อร่อย
หลังจากนั้นนะคะ เมย์ก็จะนำมาใส่กระปุกสามออนปิดฝา แล้วก็ขายเป็นชิ้นเลยค่ะ